ใกล้ ปีใหม่แล้วนะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า ให้มีความสุขความเจริญนะ ราชบุรีเหรอนี่มีพระราชบุรีอยู่นี่นี่องค์ที่สองนี่ หลวง อาจารย์ มาอยู่ตั้งแต่หลวงตา ราชบุรีปีไหน40 ปี นี่ ราชบุรีนะ มา ศึกษาอบรมกับหลวงตา40 ปีนะ เกือบครึ่งคนแล้วนะ มาอยู่มา ธรรมเนียมทางนี้ นะ ทางอีสานนี่ อีสานไม่ เขาว่าอดอยากนะก็ไม่อดอยากนะ ไม่มี น้ำมีข้าวมีน้ำนะ ทุกอย่าง ปลูกยางก็ได้นะอีสาน อีสานนี่ท่านเรียก ถิ่นไทยดีนะ ภาคอีสานถิ่นไทยดีทำไมว่าถิ่นไทยดี มีครูบาอาจารย์เยอะนะที่อื่นก็มีแต่ที่ อีสานนี่เยอะนะ สกลนครนี่ก็เป็น ถิ่นเลย หลวงปู่มั่น หลวงปู่เสา พื้นเพท่านเป็นคนอุบล นะ ทั้งสองพระองค์ หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น หลวงปู่เสานี่ อาจารย์หลวงปู่มั่น นะ ไปเที่ยวธุดงค์ด้วยกัน นะ หลวงตายัง หลวงตามหาบัวยังเป็นลูกศิษย์นะ รุ่น หลังมาอีกนะหลวงตามหาบัว นะของพวกเรานะ ท่านไปอยู่ก็ แต่ก่อนไม่มี รถนะ หลวงปู่มั่นป่วยนะ รถไม่มีเหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้มีบ้านละ3 คันนะ ถามว่า3 คันพอไหมไม่พอ ไม่พอใช้ หลวงปู่มั่น ป่วย ที่บ้านหนองผือนะ แล้วทำไง รถก็ไม่มีมีรถแขวงการทางอยู่คันหนึ่งนะ จะนิมนต์ท่านมาที่สกลนคร เนี่ยคิดดูความเมตตาของท่านนะ กลัว ท่านคิดแล้วล่ะท่านรู้ภายในของท่านแล้วหลวงปู่มั่นนะ พอท่าน นิพพานปุ๊บนะ คือนิพพานนะ ท่านเป็นถ้าเป็นสมัยพุทธกาลก็ หลวงปู่มั่นก็พระอรหันต์นะ หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา ก็ต้องบอกว่านิพพาน พอท่านนิพพานหรือล่วงไปแล้ว พวกสัตว์ นะ ที่อยู่ในละแวกนั้นนะ คือคนจะมาเยอะ ท่านดู เห็นข้างใน ของท่าน คนประชาชนจะมาเยอะ ทำไง พวกสัตว์ทั้งหลายก็จะเดือดร้อนด้วย ก็คือตายอย่างนั้นนะเป็นอาหารของคน คนมากันเยอะ ท่านก็เลย เร่งเร้าให้ ลูกศิษย์นะ ก็มีหลวงตานะเป็นรุ่นที่กำลัง แข็งแรงอยู่ตอนนั้นนะ หลวงตา เป็นคน ถ้าว่าเป็นหัวหน้าทีมก็ใช่นะ หลวงตา หลวงปู่ล่านะ หลวงปู่ฟั่นนี่รุ่นใหญ่แล้วนะ รุ่นครูบาอาจารย์รุ่นใหญ่นะ หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ขาวเนี่ยรุ่นใหญ่แล้ว มีหลวงตาที่เป็น กำลัง เป็นหัวหน้างานเหมือนกันกำลัง ทางภายในท่านก็ เต็มที่ว่างั้นนะ ที่รู้นี่ประวัติหลวงตานะประวัติหลวงตาเขียน ประวัติหลวงปู่มั่นนะหลวงตามหาบัวเป็นคนเขียนนะ ทั้งเล่าทั้งเขียนทั้งเทศนะ ภายในของท่านก็หมุนเหมือนกันนะ มาดูแลหลวงปู่มั่นด้วย ป่วย พอดี ท่าน จะรู้แล้วว่าจะนิพพานก็เลย เร่งให้ลูกศิษย์ พระนั่นแหละ นำท่านไปที่วัดสุทธาวาส สกลนครนะ คือที่นั่นเป็นตลาด เป็นในเมือง เป็นเมืองเป็นจังหวัดของสกลนคร มีตลาดมีเยอะแยะเงินของกินของใช้ของอะไรสะดวก ท่านก็เลยให้ลูกศิษย์ไป นำท่านไปวัดสุทธาวาสนะ ถ้าอยู่บ้านหนองผือนะไม่มีอะไรนะ พวกสัตว์ทั้งหลายนี่ก็ เท่าไหร่ก็ไม่พอเหมือนกันนะคนไปเยอะ เลยมาสกลนครนะมีรถคันเดียวนะสมัยนั้น ความเจริญ พอดี ก็เดินผ่า กลางทุ่งนาผ่านทุ่งนาไป ข้าวเขากำลังจะเกี่ยวทำไง เขาก็นิมนต์เลยเอาผ่านไปเลย ไม่เป็นไร คือ หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านก็ จะไม่ไหวเหมือนกันนะก็ต้องรีบเร่ง ผ่านไปเลย พวกชาวบ้านชาวนาแถวนั้นนะผ่านทุ่งนาก็เป็น ลาบไปเลยแล้วงั้นนะ ทั้งพระทั้งโยมอะไร พอท่านมาถึงสกลนครนี่ความเมตตาของท่านนะ คือตอนจะขึ้นรถ จะ มีเดินด้วยมีขึ้นรถด้วยนะ พอไปถึงถนนก็ขึ้นรถของแขวงการทาง เขาก็ฉีดยาให้พักผ่อนยา นอนหลับ ก็หลับ ไปถึงสกลนครท่านก็ฟื้น กลางคืนแล้วนะฟื้นก็มองโน่นมองนี่ เพราะท่านเคยอยู่ วัดสุทธาวาส มองโน่นมองนี้ก็ถึงแล้วว่างั้นนะ คิดว่าคงถึงที่หมายแล้ว ท่านก็ไปเลยนะ นิพพานเลย ครูบาอาจารย์นะผู้ที่ท่านมีธรรมนะแม้แต่ท่านจะจากไป ท่านก็ไม่ทำให้ ผู้ที่อยู่ข้างหลังเดือดร้อนนะความเมตตาความสงสารมีอยู่ประจำนะการให้การ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การเมตสงเคราะห์อย่างนี้ ท่านทำได้ตลอดหลวงตาเนี่ยเป็น เห็นได้ชัดเลยโกดังใหญ่ๆยังอยู่นะโกดัง ของทุกอย่างเต็มหมด แล้ว โรงพยาบาลนะ ก็มาท่านก็ให้ เป็นพวกประเภทเครื่องมือนะเครื่องมือตาอย่างนี้ ให้หมดเลยนะเครื่องมือตาเนี่ย บางทีท่านคงคิดว่าหลวงตามีตังเนาะ คนโน้นก็มาขอคนนี้ก็มาขอโรงพยาบาล โรงโน้นโรงนี้มา ติดหนี้นะท่านบอกว่าติดหนี้นะหลวงตานะติดหนี้ คือให้ไปก่อนกันนะใครมาขอก็เพราะความเมตตาท่านก็ให้ไปให้ไป ก็ติดหนี้สุดท้ายก็ติดหนี้นะคือ เรื่องของตาเนี่ย โรงพยาบาลเนี่ยท่านให้หมดเลย เครื่องมือแพงด้วยนะ ตาเนี่ย มีอยู่ 3-4 แห่งนะ ของเมืองไทย พูดเรื่องความดีนะเรื่อง ภาคอีสาน ถิ่นคนดีอย่างนั้นนะ คือมีครูบาอาจารย์นะมีหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา ทั้งอุบลก็หลวงปู่ชา มาทางนี้ก็หลวงตาไปทาง หลวงปู่เทศหลวงปู่ฟั่นนะหลวงปู่ขาว ท่านเรียกถิ่นคนดีนะอีสานนี่ถิ่นคนดี ภาคเหนือมีไหมมีภาคเหนือก็ถิ่นคนงามนะ แล้วก็ภาคใต้ ไล่ลงไปตั้งแต่ราชบุรีนี่แหละนะ ยาวไปเลย เขาเรียกถิ่นไทยอุดมนะอุดมสมบูรณ์มากภาคใต้นะ มีทั้งทุกอย่างนะทั้งน้ำทั้งป่าทั้งเขาทั้งอะไรมีหมดนะ นี่คือความดีนะ ไม่ได้ เราก็ต้องฝึกที่ตัวเรานะศึกษาอบรมแล้วก็นำมา ดัดแปลงตัวของเราเองนะ ศีลห้าอย่างนี้เราก็รักษา ด้วยความ มั่นคงนะ รักษาศีลเนี่ย ไม่ใช่พระให้ศีลนะ พระเป็นผู้ให้สมาทาน เป็นพยานให้นะถ้าพระให้ศีลก็หมดแล้วนะ เป็นพยาน ว่าพวกเรา จะรักษาศีล จะภาวนานะคือให้พระเป็นพยานให้ พระ นั่นแหละการสร้างคุณงามความดีนะเพื่อสะสมบุญ บุญเป็นที่พึ่งของ พวกเรา ทั้งสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้างั้นนะ คือเรามาก็เพราะบุญนะสว่างมาเราก็ต้องสว่างกลับนะกลับไปไหนงั้นนะ คือ จิตนี่มันท่องเที่ยวนะ ถ้าสร้างบาป ก็ไปทุคติ ถ้าสร้างบุญก็ไปสุคติ อย่างโลกสวรรค์อย่างโลกสวรรค์นี้ เราไปได้หมดนะเราเลือกไปเลยนะ เพราะคุณงามความดีที่เราทำนะ นี่คือความดีนะ ความชั่ว ก็ไปนรกนะ ท่านเรียกว่าจิตเป็นนักท่องเที่ยวไปได้หมด เรามาอาศัยร่างกายร่างกายของเรานี่มันไม่อยู่กับเรานานนะ ไม่ใช่ว่าเราอายุเยอะนะ มันหมดแล้วมันน้อยลงแล้วนะ เช้าก็หมดไปแล้วนี่เดี๋ยวก็สายๆก็จะหมดนะก็บ่ายจะเย็น พรุ่งนี้ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะ ท่านให้พวกเราประพฤติปฏิบัติธรรมนะ โดยการ รักษาศีลเจริญเมตตาภาวนานะนี่คือ ธรรมทานัง สัพพทานังธรรมนาทานังชินตินะ การให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะ ธรรมะ สะสมไปเรื่อยๆเหมือน น้ำฝนตกไม่หยุดไม่ถอย มันก็เต็มได้ ทั้งห้วยหนองคลองบึงนะ นั่นแหละการสร้างคุณงามความดีให้พวกเราได้ นำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อ ดัดแปลงกายวาจาของเรานะขัดเกลา ท่านให้ชะล้างออกนะสิ่งสกปรกไม่ใช่มันสกปรกแล้วล่ะ ก็โปะเข้าไปอีกไม่ใช่เราต้องซัก ต้องล้าง มันสกปรกเยอะเราก็ต้อง ซักอย่าง หนักงั้นนะเครื่องนี่เอาจนเครื่องพังเลยนะถ้าเป็นเครื่องซักทุกวันนี้นะเพราะมันสกปรกมาก เราไม่ค่อยได้ชะล้างมีแต่สะสมขึ้นสะสมเข้ามานะท่านเรียกว่า ไฟ กิเลสคือไฟ ไฟคือราคะไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะนะมันไปติดอยู่กับใครนี่ มันเหมือนกับ มีอะไรเขาเรียก ถ้าเป็นความโกรธก็ตาดำตาแดงแหละนะ ไปทำร้ายคนอื่นยังไม่รู้ตัวนี่ เราก็ต้องเอาความเมตตาไปแก้กันนะความหลงเหมือนกันนะความโกรธเหมือนกัน ราคะตัณหาเหมือนกันนะ เราต้องเอา จิตภาวนาเข้าไป ไปเบรกมันนะเบรกด้วยความเมตตาเบรกด้วยความ เฉลี่ยเผื่อแผ่แบ่งปันกันนะถ้ามันโลภมากเราก็ ให้ แบ่งปันกันให้ทานนะสละเรียกว่าสละสิ่งของไว้นะ ก็ปีใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะก็ขอ ความ คุณพระศรีรัตนตรัยนะสุดท้ายนี้ จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายได้พบแต่ความสุขความเจริญนะมีอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนฐานสมบัติ พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลโดยทั่วกันเทอญ รับพร เตรียมรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโล โค วินัสตุมะ เตภวันวันตรายโย สุขี ติ คายุโกภวะ ภิวะ ธนาสิ นิสนิจังวุธาปจายโน จันต โร ธรรมาวันตันติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ทุกขโลกปยาเวลาโสกาสตุจุปัตวา อาเนกันตรายาปิวินาสันตุเสสโต ชายาสิทิทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังอุติจยสวา สัตวาสา อายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังกลังราคันตุสัมปเดวตา สัมมาพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังกลังราคันตุสัมปเดวตา สัมมาธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังกลังราคันตุสัมปเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สันดาโสติภาวันตุเต เชิญทานข้าวกันนะอาหารบนโต๊ะนะ ช่วยตัวเองเลย พี่ ญาติโยมทาง ราชบุรีเชิญทานข้าวกัน ราชบุรี ดูแล ราชบุรีหน่อย